สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะตอนนี้นะคะ อั้มก็ยังอยู่ที่เมืองโบราณนะคะ สมุทรปราการนะคะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะตอนนี้นะคะ อั้มก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูชมนะคะนี่นะคะ โรงละครนะคะที่จังหวัดอยุธยานะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะคะ โดยบริเวณโดยรอบๆนะคะนะคะ ก็ตกแต่งสวยงามนะคะ ที่อั้มเห็นนะคะ มีน้ำตกด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ ตามอั้มมาดูชมนะคะ บริเวณโดยรอบๆนะคะ ที่โรงละครนะคะ แห่งนี้นะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆนะคะ มีโอกาสมาเที่ยวชมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่อั้มก็ขอแนะนำเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าบริเวณโดยรอบๆนะคะมีอะไรเอ่ยนะคะสนใจแล้วก็ตามมาตามมาเลยค่ะ
ค่ะข้อมูลเบื้องต้นนะคะสวนบางปะอินนะคะ หรือว่าโรงละครนะคะ คือความโอ่อ่านะคะอย่างหนึ่งของราชสำนักนะคะ สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ก็คือในพระราชฐานนะคะมีอุทยานที่สวยงามนะคะมากมายด้วยพันไม้นานาชนิดนะคะ มีน้ำตกนะคะ น้ำพุเขามอนะคะ ในยามว่างนะคะ หรือเวลาที่เป็นมงคล พระเจ้าแผ่นดินนะคะ โปรดให้มีการเล่นละครนะคะ และดนตรีเป็นประจำนะคะ จนเกิดเป็นละครนะคะขึ้นมานะคะ มีการนำเรื่องราวนะคะจากชาดกนะคะ นิทานท้องถิ่นและวรรณกรรมของต่างชาตินะคะ มาแต่งเป็นบทละครมากมายเลยทีเดียวนะคะ เช่น รามเกียรติ์นะคะนะคะ แล้วก็สังสินประชัยนะคะ อิเหนานะคะ มโนรานะคะ แล้วก็สืบทอดนะคะ มาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะ ค่ะ เมืองโบราณนะคะ ได้สร้างโรงละครนะคะ เป็นอาคารโถงนะคะ ซึ่งก็คือเวทีสำหรับการแสดงละครนะคะ แล้วก็ดังมีปรากฏนะคะ ให้เห็นในภาพจิตรกรรมโบราณนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็เป็นบริเวณโดยรอบๆนะคะ ก็จะมีความร่มรื่นนะคะ ตกแต่งด้วยพันไม้ต่างๆนะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวที่เมืองโบราณสมุทรปราการนะคะสำหรับวันหยุดวันพักผ่อนนะคะ อั้มก็แนะนำอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจมากๆนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ มีพื้นที่กว้างขวางนะคะก็ประมาณ800ไร่ทีเดียวนะคะ และณตอนนี้นะคะค่าเข้าชมก็ผู้ใหญ่นะคะก็ท่านละ400บาทนั่นเองนะคะแต่ว่า คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เราจะได้เห็นบริเวณโดยรอบๆและก็ทางด้านหน้าเมื่อเราซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้ว เราก็จะได้แผนที่ทั้งหมดเลยภายในนะคะ เราก็จะสามารถนะคะไปแต่ละจุดได้อย่างง่ายดายนะคะว่า ทั่วประเทศไทยนะคะว่าจุดไหนนะคะที่เราสนใจนะคะเราก็ ไปตามแผนที่ได้เลยนะคะ ซึ่งการเดินทางนะคะก็ไม่ไกลเลยนะคะก็สามารถไปเช้าเย็นกลับได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเรานำรถเข้ามานะ ส่วนตัวนะคะเข้ามาเราก็จะเสีย ค่าใช้จ่ายอีกคันละ400บาทนะคะแต่ก็จะสะดวก มากๆนะคะเพราะว่า เราก็จะได้ขับขี่ไปนะคะบริเวณข้างในก็จะกว้างขวางนะคะอ้ำก็แนะนำนะคะ บริเวณโดยรอบๆนะคะสวนบางปะอินโรงละครนะคะก็จะ กว้างขวางนะคะแล้วเราก็จะได้เห็นข้อมูลประวัติสาระน่ารู้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับที่จะพาเด็กๆนะคะมาเที่ยวชมแล้วก็ได้ข้อมูลความรู้นะคะว่า สมัย ก่อนหน้านั้นนะคะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ข้อมูลนะคะต่างๆนะคะก็จะมีให้เราได้อ่านนะคะ ได้มีข้อมูลให้เราได้รู้นะคะ ว่ามีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมาดูชมนะคะว่าคลิปหน้านะคะอ้ำจะนำคลิปอะไรนะคะสาระน่ารู้นะคะความสวยความงามมาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมอีกนะคะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อยากบอกว่ารักๆทุกท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้บายบายก่อนค่ะ